ป้ายผ้าเขียนด้วยตัวอักษรสีน้ำเงินเป็นภาษามาลายูกลางขนาดประมาณ1 คูณ 3 เมตร ผูกโยงกับต้นไม้ที่บริเวณริมถนน 409 หมู่ที่ 6 ตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะทำให้ทางเจ้าหน้าที่มีการปิดกั้นพื้นที่ใช้โดรนบินตรวจสอบพร้อมกับมีการประสานเจ้าหน้าที่ EOD และชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานเพื่อหาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ การตรวจสอบนั้นพบว่าในจังหวัดยะลาผู้ก่อเหตุสร้างสถานการณ์ด้วยการแขวนป้ายผ้าบางจุดมีการวางวัตถุต้องสงสัยในหลายพื้นที่ก็คือที่ตำบล บ้านแหรอำเภอทานโตตำบลกรงปีนังอำเภอกรงปีนังและตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการก่อกวนสร้างสถานการณ์เพื่อแสดงศักยภาพของกลุ่มผู้ไม่หวังดีเพราะว่าในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายนก็จะมีคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมเดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าการก่อเหตุก่อกวนเผายางรถยนต์พ่นสีสเปรย์และแขวนป้ายผ้าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้เชื่อว่าผู้ก่อเหตุหวังทำลายระบบเศรษฐกิจสาธารณูปโภคสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนลดความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่รัฐ นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีการแขวนป้ายเพื่อก่อกวนอีกหลายพื้นที่ทั้งในปัตตานีและก็นราธิวาสด้วยค่ะ